สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะแม่แซมไซคุณะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้ง
ดิงจา
เอเอ
อะไรครับเนี่ยมองไม่ออกเลยครับเนี่ย
กบกบ กบ
<coughs> มันบอกแม่นกบเด้
อันนี้
อึงอึงอึง
อึง ทะ โอ้โห
กูก็ไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้
เนีย
ถาม
เนียฟ็อก
ถามถามภาษาสวยยังคิดแล้วคิดอีกถามภาษาอังกฤษ
ใกล้ใกล้เคียงกบ
เอาภาษาสวย
อึ่งภาษาสวย
กดอิง
กดอิง อึ่งนี่มันมีเส้นเมาส์พี่
บ่มี
ไม่ไม่เหมือนคางคกใช่ไหมที่มีเส้นเมา
แมนถูกต้อง คันมีบริยานเนาะ
อันนี้อึ่งไข่หรืออึ่งอะไร
อัน บ่แมนอึ่งไข่
อึ่งเนื้อธรรมดา
อึ่งธรรมดาครับผม
อืมตัวใหญ่อะ
อันนี้ของฝากจากอัน ของฝากจากอุดร
โอ้
พอดีพี่เตี้ยเรากลับบ้านเราเลยเอามาฝาก
อึ่งอุดร
เออแต่ว่าอันนี้เพิ่นย่างมาแล้ว
โอ้พี่ก็เลยมามาสีกแล้วก็ยำมา
ยำยำพี่น้อง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเปิดต้อมครับพี่น้อง
อืม สะกดจิตตัวเองแป๊บ มันเหมือนกบแล้วมันเหมือนกบ
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแอมน้ำกันมาเด้อ อัน เดี๋ยวนะ
อุ้ยเราใส่ทั้งหนังทั้งอะไรเราหมดเลย
หมดเลย
ลองดู อืม
อืม
เหมือนกินหนังปลาดุกย่างอะ อุ้ยเขาย่างมาหอมนะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยมัน หอมนะ เนื้อเนื้อหอม
หอมหอม หอมเพราะว่าอันเขาย่างมาหอมนะเลยหอม
อืม
เดี๋ยวนะ กินเข้าไปคำแรกวันนึง
ผมว่ารสชาติอะคล้ายยำปลาดุกย่าง
เจอไข่
เอาผมกินหนังเข้าไป
อ๋อ อืม
มันจะมันๆไง
อืม
แล้วก็มันหอมกลิ่นย่างอะ
ใส่ไข่เค็มด้วยนะ
ฮะ
เออ
ใส่ไข่แดงไข่แดงเค็ม
ไม่รู้ว่าดิ
ใช่ไหม
อ
ใช่
ว่าแล้ว
ให้มันแบบมี
ืม
รสชาติ
ความนัวๆนิดนึง
เหมือนไอ้เนี่ย
นัวเลย
ผัดผัดไข่เค็มอ่ะ
อะไรพี่อะไรพี่
โอ้ยุ่งกัดยุ่งกัด
ตกใจนึกว่ากินโดนเส้นโดนอะไรกระตุก อึกอักอึกอัก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อ่า
อืม อืม
อันนี้พี่ฉีกแบบกบเลยใช่ไหม
ที่ ที่ว่าเขายังกบ
อืม
คือเขาย่างไหม เขาย่างมามาให้แล้วอันนี้เขามาต้มอีกเทื่อนึง
อ๋อแล้วก็มาฉีกพอเขาย่างมาแห้ง
อืม แม่ถูกต้องครับ
อืม
ตอนแรกว่า
รสชาติดีกว่าที่คิด
อืม ตอนแรกว่าจะต้ม
อืม
เลยว่าเอ้ยต้มมันค่อยกินเลยว่าก็เลยเอา เอามาเอามาพลิกแพลงเมนู
รสชาติมันมันมันอ่ะ มันเหมือนตอนกินอึ่งไข่เลย
อืม
มันหนังมันบ่หนังเนื้อกับหนัง
เออเนื้อกับหนังมันอ่ะ
อืม
รวมกันแล้วมันมันมันหอม
โอ้พริก
มันอาจจะมันจากไข่เค็มด้วยแหละไข่แดงเค็ม
ใช่ใช่ใช่ผมว่าวิธีแบบยำยำตะไคร้ยำตะไคร้ไข่เค็มอย่างเงี้ยนะ ผมว่าถ้าถ้าถ้าเป็นอึ่งไข่
อืม
กูมันจะมันขึ้นอีกนะ
เพราะว่ามันมันไข่
เพราะว่ามันมันมันไข่มันด้วยนะ
เออ
อันนี้ก็คือมีไข่บางตัวนะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
มีไข่
ไม่ใคร
เพราะว่าเห็นมีดำๆติดติดไอ้นี่อยู่ติดท้องมันอยู่
เพราะว่าเพราะว่ากินคำแรกเนี่ย
อะไรพี่อะไรพี่พี่พี่โดนเส้นอะไรแล้วพี่
เป็นอะไรเนี่ย
พี่พี่เป็นอะไรเนี่ย พี่อย่าล้ำดิ
ยุ่ง ยุ่งยุ่ง ไข่อยู่ปะโอ้นี่ผมแม่นนะ
อุ้ยรสชาติรสชาติดี
ตอนกินคำแรกอ่ะเจอไข่เลยกินคำแรกอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นไรครับเป็นไรครับเมื่อกี้เป็นไรครับเมื่อกี้เป็นไรครับ
ฮะ
ไม่รู้ล้ำไม่หยุดเลยฮะ
ตรวจตรวจ
เป็นไรครับไหนดูหน้าหน่อยครับนี่คุณกินอะไรครับครับเนี่ย อันนี้เมนูอะไรครับ
อัน ยำ
อึ่ง อึ่งอ่างครับผม
ยำตะไคร้อึ่ง
อึ่งต้มเหรอครับ เมนูนี้
อืม อืม
เป็นไงครับ
เอาปะ
อืม โดนกระดูก
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
ดีเลย
แซ่บกว่ากบ
เออแซ่บกว่ากบนะ
แซ่บกว่ากบเนาะ
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ
อร่อยกว่ากบ
เอาเนื้อเอามาให้
เนาะ
สวัสดิ์ชิมละคำครับ
สารวัตรเหรอ
เลื่อนขั้นแล้วครับ
ใช่ครับ
มา
ตอนแรกเป็นไอ้นี่อยู่
หมวดหมวด
เป็นไอ้นี่อุโบสถ
ตอนนี้เป็น
สารวัตรแล้ว
สารวัตรเออ
อนาคตต่อไปเป็น
เมนเมน
เมน
เมน
เมน ตอนแรกจะยำแบบกบอะที่มันใส่แบบหัวปีใส่อะไรเงี้ยแต่เรา
มา อืม
อ่ะ
ไม่มีหัวปีไงที่มันต้องใส่
จริงๆแล้ว
อืม
ใส่พริกเผา
เราใช้มะม่วงก็ได้ มะม่วง
เออแต่กบต้มฉีกยำหัวปีไม่ได้กินนานแล้ว
โอ้โห ก็กินอีพีนึงโดนแล้วเนาะ
อืมนานแล้ว
ประมาณสองปีแล้ว เอาน้องเอากับแก้มกับแก้ม
อืมกรึบๆเลยว่ะ
กับแก้มก็ได้กับเขาก็ได้เด้อ
โอ้ยอย่าเปิดไฟเลยเพราะเปิดไฟแล้วมันเห็นภาพแบบชัดเจนมาก
เป็นยัง อืมนี่แหละ
มันต้องแบบนัวๆมืดๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
อืม
เคยไปนั่งกินบ้านเพื่อน
ของกินเนาะ
เป็นไงครับ
อึ่งอึ่งไข่
โอ้โหเป็นไง
อืม
มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ว่า
แปลกๆท้องมันไม่กลมวะท้องมันแบบมีปูดๆแหลมๆวะ
อืม
กินเข้าไปเต็มปากเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่าออกก่อนโอ้โหแมงเม่าเต็มท้องเลยไม่มีไข่เลย
อ๋ออันนั้นขั้นว่าฝนฝนแรก
ใช่เขาเขาไปจับกันนะผลแรก
ฝนแรกฝนแรก เออเพราะว่า
อึ่งไข่อ่ะที่ที่ชาวบ้านจับอ่ะตัวไม่ใหญ่นะตัวเนี่ยประมาณเนี่ยอ้วนๆประมาณเป๊กนี่แหละเอออ้วนๆมาเงี้ยแต่ไข่แน่นๆแน่นๆแน่นๆทุกตัวเลย
อืม อ๋อ อุ้ยครับ เออส่วนมากส่วนมากคันโตใส่นี่ส่วนมากสิไข่นะ
อืม
ใช่ไข่จะแน่นๆ
เราจะคันโตจ้อยๆนี่โตจ้อยๆนี่อันสิมีแต่อันอันจะมีมีแต่แมง
ก็ไปเจออยู่ตัวหนึ่งโอ้โหแมงเม่าเต็มท้องเลย
เออหั่นละ
เรากินก็โอ้โหเรียบร้อยเหม็นเขียว
นั่นแหละคันว่าคือในบ่พาท้องมันก็มันก็สินั่นแหละต้มไปทั้งทั้งนั้นเลย
อืม
รสชาติ
เป็นเอาได
ยำ
อืม
แล้วก็กระดูกกรอบมากหนังเหนียวเหนียว
บ่อือหือ
โดยรวมแล้วกินได้
กินได้
กินได้
อืม
แอม
แล้วแต่คนชอบแต่กินได้อร่อยดี แปลกๆล้างคอที่
กระดูกกรอบไหม
กรอบกรอบ
กรอบกรอบกรอบหมดเลยแม่ไปชิม
แม่มา
เนี่ย
อย่าครับแม่มา อร่อยแม่มา
เอาไหมอึ่งอ่างแม่เร็ว
แม่มานี่ สักคำบอกเลยว่าอร่อยมาก
นะ
มามามา
จริงเหรอ
จริง
มาแม่
มันมันคาวไหมอะ
ไม่ขาวไม่ขาว
ไม่ข้าว
ข้าวเดียวข้าวเดียวแม่
หอมหอมหอมย่าง
คราวเดียวคราวเดียว
ข้าวเดียวเดียวมาข้าวเดียว
คาวเดียวคาวเดียว
เขาเดียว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 
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ไม่ขาวไม่ขาวไม่ขาว
เอาเลยแม่เอาเลย
ที่เหลือไม่คาวแล้วแม่
ไอ้นี่ไอ้ตรงนี้ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันแม่
โอ้
<laughs> อ๋อมันฉีกหมดแล้วใช่ไหม
อีกหมดแล้วแม่
เออ
อ๋อ
นี่มันหอมย่างเนาะ
อืมหอมมัน
อืม ย่างมาหอมเลย
หอมย่างแต่มันก็ คาวเหมือนกันเนาะ
ผมว่ามันหอมกว่าอัน
แม่ไม่กินเครื่องมันอะ
อืม
มันหอมกว่าอัน
คงตะไคร้
อันที่ว่าเขาเอาแบบเอาแบบสดๆเลยมามาเฮ็ด
<laughs> ขนลุก
หืม
อันนั้นมันไม่เหมือนเขาย่างถ่าน
ขนลุก
มันเหมือนเขา
เป็นอย่างคนลุกหนาว
อืมพอกินเข้าไปรู้สึกหนาวเลยอ่ะเออ
ปวดท้องบ่ ปวดท้องเขาห้องน้ำมันยังไง
เออ ทำไมไม่รู้
เฮ้ย
ต้องกินมะระช่วยอ่ะ
อันนี้มัน
อืม
ไม่เหมือนเขาย่างถ่านนะมันเหมือน feel เหมือนกับเขาไปย่างย่างฟืนนะแล้วมัน
อืม
แมนแมน
หอมกลิ่นไม้ไหม้อ่ะ
แต่กินมะระมะระไม่ขมนะ
มันสิย่างได้ย่างเตา เตาฟืนเตาฟืน
เออเหมือนเขาย่าง
นะ
ฮะ
ฟืนอ่ะ
มะระดิบมันไม่ขมอ่ะ
บ่ขมบ่
ไม่ขม
กินให้หมดเลยแม่สนะ
อืม
ท้าทายท้าทาย
ไหนอ่ะ
อื้อหือ
หนูเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไวอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้เห็นไรแล้วล่ะ
อื้อหือ
เนี่ย
แต่มันมีอะไร
โอ้ตัวใหญ่
เก็บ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 
กระดูกกระดูกแม่กระดูก
พี่มรัน
อืม
กินหนูไหม
ฮะ
ฮะ
อยู่บนอยู่บน
ตัวเบลอเลย
อุ้ย
อืม
หนูยังเนี่ย
แม่
หนูบ้านด้วยเนี่ย
หนูบ้าน
ขึ้นไอ้นี่อีกแล้วขึ้นต้นไม้อีกแล้ว
ดักไว้จากสิบโตนะ
เดี๋ยวดูนะ
อืม
เด็กกระโดดใส่แม่ <laughs> เรียบร้อยเลย
กระโดดกัดแม่
อื้อหือ
ต้องพาแม่ไปฉีดยาอีกเยอะ
เป็นกับแก้มก็ดี
ไม่โดด
กับข้าวก็เลิศ
มันไม่กล้า
ใช่ได้ทั้งสองอย่าง
นั่น ยังไม่หมดเหรออันเนี้ย
โอ้บ่แม่แม่จะกินหมดเนาะ
แล้วจะกลับบ้านไหวไหมอ่ะ
เอาไว้ตัวละครับบ่ได้กินเพราะปานนั้นแหม
แต่ว่าอร่อยอยู่นะอันเนี้ย
ไปกินข้าวใส
โอ้ยแซ่บเลยแหละ
แซ่บอยู่นะ
เอาลองดูลองดู
ไหนไหนไหนนี่นี่
อืม
เมื่อกี้แอบแอบแซบแล้ว แอบแซบอยู่หลังบ้าน
ไปแอบอยู่ไสกับไผ
หลังบ้านหลังบ้าน
กับไผ
หลังบ้าน
กับไผล่ะ
กับเมียเจ้า
แม่
ก็เมียเจ้า
บ้านนี่แม่เมียกูอยู่บ้าน
ตอน ตอนแรกอะพูนพูนจานเลย
อืม
อืมมันหอมเนาะอึ่ง
หอมหอม
เออ
ย่างบอก
เออย่างมา
ย่างย่าง
อืม
ย่างแล้วมาต้มอีกทีหนึ่ง
อืม
ทะแลนเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้
เอาไหม
อืม
ฮะ
อันนี้มันอันนี้อ๋ออ๋อเอาย่างมัน
ถ้าย่างมันช้า
พี่
ซ่า
ใช่
เคี้ยว
อ๋อ
ทะแลนมันจะเร็ว
เคี้ยวดีๆระวังโดนหินนะมันมีหินในท้อง
อ๋อมันกินไอ้นี่มาไงมันกิน
อ๋อไอ้ไอ้กรึบๆนั่นคือหินเหรอ
ใช่มันมี
ว้าว
อ๋อมีหินนะ
มันกินแมลง มันกินแมลงมาไงมันกินหินไปเก็บมา
อืม
มันเยอะไม่ได้พวกนี้มันจะมึนหัว
บ่
อืม
มันกินกินหลายเลยอิ่มบ่น้อง
ไม่เป็นไรแค่กินหมดเอง
อืม
เออเขากินหมดเองไม่เยอะหรอก
อืม
รับโทรศัพท์ไว้ละคืนนี้
ปวดท้อง ไอ้ร้านที่เหลือ
นู่นอยู่ในตู้
อืม
อืมใส่หมดตู้เลยอะ ก็พี่ร้านจะกินหมดลังเลยวันนี้ค่อยกลับบ้าน
อร่อยฮะยังก็
อืม
โอ้ยน้ำมาใส่แก้ว
อร่อยไหมอ่ะ
มามาโบมามามา
อร่อยไหมพี่
สุดยอดเลย
แอมแอม
น้ำใส่แก้ว
เนื้อสวรรค์
มันคือหยัง
ไม่บอกกินก่อน
อืม ชิมกันชิมกัน
มันเหมือนเป็นอะไรเผาๆอ่ะ
อหย่าง
แต่ดูขาและ
ไก่ไก่
อึ่ง
โป๊ะ
อึ่งกบ
ไก่ไก่
อืมมันหอมความไหม้อ่ะ
เออมา
ความเผาอะ
ใครๆก็บอกว่าหอมกลิ่น
อืม
หอมกลิ่นย่าง
หอมกลิ่นเผาหอมกลิ่นย่าง
เขาย่างปืนมันจะเป็นกลิ่นอย่างเงี้ย
เครื่องอ่ะ เครื่องก็ไม่ติดอ่ะ
แล้วก็มีกลิ่นตะไคร้กบความคาว
มันขายเป็นกิโลกิโลละห้าบาท
อร่อยอยู่นะ
เห็นปะ
อืม เคี้ยวดัง
ตัวตัวมันไม่ใหญ่มากไง
คำยังไงน้องคำยังไงคำยังไง
ยังไง
โบกยังไงน้อง
โอ้
แบบ
อืมอันนี้โดนไข่เต็มๆเลย
มันไหม
มันเลยอันเนี้ย
มันมีประมาณสามสี่ตัวที่มีไข่
อืมเนี่ยเนี่ยไข่ไข่ชัดๆเลยเนี่ย
มันเหมาะกับการกินกับข้าวนะ
อืม
ได้อยู่
โอ้
ก็ได้กับเรากับเราก็ได้
อร่อย
กับแกล้มก็ได้
อืม
โดนไข่แล้วอร่อยมาก
อันนี้คือเอามาย่างเองหรือมันมาแบบนี้พี่
อ๋อ พี่เพิ่นไปอุดรไปบ้านเพิ่นมันนี่เพิ่นเอามาฝาก ไปอุดร อันนี้ของฝากจากอุดร
โอ้ฟินมากเลยพอเอามายำอ่ะมันอร่อยกว่ากินต้มแซ่บอีกอ่ะ
เห็นปะ
ต้มแซ่บ เราจะไม่ค่อยได้เคี้ยวอย่างนี้ มันจะเนื้อมันจะยุ่ยๆลื่นๆไปเลย
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าหอมแล้วก็ได้เคี้ยวหนังมันด้วย อร่อยกว่า ยำอร่อยกว่าต้มแซ่บ
กระดูกนี่เนาะกรุบกับกรุบกับเป็นกระดูกเนาะ
ผมว่าอร่อยกว่าต้มแซ่บ
ได้คนได้คนละ texture พี่
อืม
ใช่ถ้าต้มแซ่บมันจะลื่นๆมันมันไข่ใช่ไหม
อืม ไข่มันจะมันกว่านี้
อืมถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ จะได้ เอออร่อย
กรุบกรับกรุบกรับเหมือนกินหนูนากินอะไรเงี้ย
ใช่
อืมอืมอืม
กินนกหนูงูเห่าอย่างเงี้ย
นะ นกหนูกับพ่อ
อืมเผ็ดยูเผ็ดยู
แซ่บบอ
แซ่บหลาย เดี๋ยวนะ
แต่เยอะอยู่นะที่พี่สำราญเอามาให้ตอนแรกหนูนึกว่านิดเดียวแม่งโคตรเยอะเลย
เมาพอดีอะ
ตัวมั้ง
เกินอ่ะ
หลายหลาย
กำลังเมาพอดีเลยพี่น้อง
ฮะ
คืนนี้
เมาเมา
ไม่ไหวแล้วเมาเมาเมา
โทรมานี่ช้าโทรหาโรงพยาบาลเลย
อืมหืม
ตอนแรกเดียวบอกว่าอะไรนะมันโดนไส้มันว่า
ใช่
ขมขมอะไรเงี้ยไม่ขมนะไม่รู้สึกขมเลยอ่ะ
มันมีบางจุดที่มันขมๆหน่อยอะพี่
อ๋อ
น่า
ดีใจดีเนาะ
น่าจะไปโดนตับตับมันหรือเปล่า
เออขมนิดนึงโอ้โอ้โอ้
ตอนแรกมันดูน่ากลัวนะตอนวางไว้อะ
คนไม่ชอบมั้ง ถ้าคนไม่ชอบมันก็จะอคตินิด
ตอนกินไม่แน่ได้ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ย
แบบ
โอ้โห
กินน่าอร่อย
แซ่บ
ฟิน
นั้น
สวบซาบสวบแซบเสิ
ฟินนะดู
บเสิร์ฟ
บวบงูอร่อยอ่ะอืมหมดเลย
หวานมาก
อืม
หวานเวอร์
กินดิบอร่อยมาก
อื้อหือ น้ำยำก็อร่อย
น้ำยำรสชาติดี
อร่อยหมดเลย
อืม ไม่มีอะไรไม่อร่อย
แม่
หรือเมนู โอ้โหน่าแจ๋วเลยความลับเปิดเผยอ่ะ
มาแล้ว
เขาก็รู้หมดว่าเราใส่ผงผงนัวดีหมดถ้วยหมดถ้วย
หมดแล้วเหรอ ได้สิบสองนาที
อุ้ยเหลือเยอะเนี่ยเหลือหลายโบก
โอ้ย ว่ากินกับเขาเนี่ย
เออผมว่าคลุกข้าวกินก็อร่อย
อืม
เก็บงานก่อน
มองเพลินๆคล้ายกับ ผัดไอ้ยำกบผัดกบที่ว่าขายตามข้างข้างทางว่าร้านข้าวแกงอะนะ
อ่า
นั่นหรอ
ยุงนะฮะท่านผู้ชม
มา จากมาแต่ใส่ยุ่งอะไรไปรับกูนอนไป
มันชอบมาก มันมันไข่มันหนังมัน
อืม
กินแล้วมันแบบฟินมาก
เดี๋ยวนะเมนูนี่ เคยกินครั้งแรกเลยในชีวิตเนี่ย
เคยทำกินครั้งแรกใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่ก็จะต้มมันใช่ไหม
อาแมนส่วนมากเขาจะต้ม
อืม
อันนี้กินครั้งแรกเลย
ต้มหรือไม่เขาก็ย่างกินกันใช่ไหม
แมนแมน
ย่างเขาฉีก
ถูกต้อง
แต่เราพอมายำมาเข้าเนื้ออีก ใช้ได้
มันถึงเครื่อง
ถ่ายแม่ตอนไล่ตีหมาออก
แอมมด
บอลเข้าบ้านเลยอะทำไมอ่ะ
อืม
เราจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับทุกคนเพราะว่า
เด็กติดกฎหมายแล้วอ่ะ
ยุง
ไม่นวยรบกวน
มันมีมันมีเยอะไง
หลายพวก ไม่ว่าเป็นเพราะใช้เสือ สีดำสีเทาเลยยุ่งมากัด
บางส่วนบางส่วน
ตอนแรกตอนแรกพูน
ได้
พูนเลยนะ
พวกเรายังไม่เคยไปจับอึ่งเลยนี่หว่า
บัวบัว
แต่พูดถึงมันหาโอกาสยาก เพราะว่าอย่างที่เขาบอกฝนแรกมันจะออกมา
แมน
แล้วมันก็เราไปขุดเอาเลย
ส่วนมากจะไปจับขั้นคุดขั้นคุดขั้นคุดไม่เคยคุดไม่ได้กินดอก
ใช่เพราะบางทีเขาดูรูไม่เป็นอ่ะรูไหนรูกบรูอึ่งอ่ะ
ทำไมแมนเมื่ออาซีไปเลย
รู้ไปเหี้ยงูเห่า
อืม
งูแล้วกัดออกมา งับออกมาน่ะ
ก็มีอะไรนะ
ไปหางูอ่ะพี่
กบภูเขาไหมที่เขาแบบไปดูแบบดินโป่งๆตามต้นไม้อ่ะใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เวลามันจำศีลอ่ะตัวนี้เบิ่มๆเหมือนกันเลยผมดูใน YouTube มาเขาจับแบบ
อันนั้นมันอยู่โซนไหนอะนะ
เออ โซนโซนกลางนะที่ผมเห็นนะ
อ๋ออยู่แถวเมืองกาญ
แถวอีสานก็มีมันจะเป็นโป่งแต่ว่ามันเหมือนเหมือนทางทางฝั่งลาดดีทางการจะเยอะ
ข้างทางอีสานผมว่ากันนะสิเป็นกบกันนะจะเป็นกบปลาละมั้ง
เวลาเขาเดินเดินเก็บเห็ดใช่ไหม
อืม
มันจะเป็นดินโป่งเขาบอก
เจียบ
ดูยังไงไม่รู้อะแต่เขาบอกมันคือดินโป่งที่มันโป่งขึ้นมานิดนึงตามโคนต้นไม้อะ
อ๋อ
เอาเสียมเจาะสองทีเป็นโพรงแล้วเป็นกบนอนอยู่หยิบมาเลย
เรียบร้อยเล่นปะ กบกบจำศีล
มันต้องค้นหาจริง
ต้องค้นต้องค้นหู้ คนที่ว่าเขาเขาหากินเป็นประจำ
ใช่
จังที่หู
ก็เหมือนอย่างเราอ่ะตอนเก็บเห็ดจำได้ไหม
เรียบร้อย
เดินข้ามเห็ดเดินผ่านไปข้ามไปข้ามมามองไม่เห็นหรอก
อยู่
แต่คนรู้คือรู้ว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันจะเป็นดงเป็นยังของมัน
เขามีถางดินสองทีเห็ดโผล่ขึ้นมาแล้วเราเดินข้ามไปข้ามมาไม่เห็นหรอก
เขาเคลียร์ถิ่ม โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงวะ
เก็บเห็ดก็ฤดูนี้หว่าฤดูฝน
เนี่ย
อยู่บนฝูงเลยจ้า
ตัวนี้ตัว
ดูดิ เดิน
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ ผมมันเริ่มทำเยอะแล้ว
แซ่บแซ่บ
นี่ครับว่านั่งกินหลายๆคนเนี่ย
แป๊บเดียว
คนละสามสี่ข้ามขนาดแล้ว นี่ครับว่าไอ้ล้อมวงกินเข่าหลายๆคนนะโอ้โห
แป๊บเดียว
งาน
หอม นี่ครับไข่มาครับ มันนุ่ม
นี่ครับแบบ มากินข้าวสวยเนาะ
ได้อยู่
ข้าวสวยห่อน
ร้อนข้าวร้อน
จานนึงโอ้โห
เด็ดเลย
เอ้ยผมมีตามร้านเขาแกงเอาไว้ขายเนาะแต่มันแพงเอาขายไปได้หรอก
เคยเจอแต่ยำกบ
เออสมัคร
ยำกบส่วนใหญ่เจอแล้วก็ไม่ค่อยเป็นกบย่างฉีกด้วยกบต้มใช่ไหม
กบสดด้วย
เออกบสดต้มแล้วก็มายำ
เฮ้ยผมว่าขั้นขั้นแบบ เอาไปเฮ็ดขายตามอัน ไอ้ร้านข้าวแกงผมว่าน่าจะขายดีนะพูดถึงนะเพราะว่ามันหากินยากนะ
ตามร้านข้าวแกงป่า
อืม
เพิ่มเมนูเข้าไปนะ ได้ว่า
ต้องต้องติดไอ้นี่ต้องติดเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นอันนี้อยู่แล้วมันเป็นเทปอยู่แล้ว
นะ
ต้องติดไอ้ลูกบิด
อืมเผ็ดอยู่เอาเรื่องนะ
เอาเอา
เออติดลูกบิด
เอาเรื่อง
แต่เหมือนอยู่เหมือนอยู่เฉยๆ
เผ็ดแค่นี้กำลังดี
กำลังดีถ้าเผ็ดมากกว่านี้ ไม่ไหว
แต่มันสิ มันสิแอมในตอนแรก
เป็นแบบว่า
หลังๆมันจะเริ่มกินทรมาน
ๆทรมานมันกินบ่ได้แล้วมันเผ็ดหลายครับ
พวกกับแก้มเผ็ดมากก็ไม่ดี
ถูกต้องครับ
เปลืองเหล้า
เอาแบบ
ใช่ไหม
แบบ
เอาแบบพอดีพอดีกินกำลังอร่อย
แม่
ดีกว่า อืม ของดี
ขาขา
เอาเลยพี่ฟันไม่ค่อยดี ฟันดีสู้ไปแล้ว
กินไปเลย ปุ้ง
แต่พูดถึงอึ่งเนี่ย
มาแดกเต็มเลย
กระดูกมัน มันนั่นเนี่ยมัน
ผมว่าขาเขาเล็กกว่ากบ
อืมครับมันนี่มันมันบ่แข็งคือกบนะ
เออ
กบนี่แข็งนะกบต่อให้
กบกระดูกกระดูกใหญ่กว่า
อ่าต่อให้โตน้อยมันก็แข็งคือเก่านะกบมันย่อมแต่อันอึ่งนี่
กระดูกมันน้อยกระดูกชิ้นนิดนึง
อืม
ยอ
เบิ้ลบลาขอยอแล้วทีนี้ท้าเลย ไม่ได้กลับแน่
อะไรลูกว่ารอบนี้ขยมขยมเตรียม
อะไรตกน้ำก็ไม่ไม่ลงไปเก็บ
ทุกอย่างใส่ทุ่นลอยหมด แม้กระทั่งตัวเราก็ใส่ชูชีพนอนทำไมกูไม่ได้อะ
เอาอีกแล้ว
ที่นี่ไหน
เขาวางแผนจะไปเกาะยอกันอีกแล้ว
ผมไปทำเด้อ
เอาใส่ชูชีพโลด
โอ้ย
ตะกี้จอดรอเลย
เวลาน้องต้องใส่ชูชีพด้วย
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดโทรศัพท์โทรศัพท์เฮียอีกวันนี้รถอีก
เอางี้เอางี้ปะล่ะ
ทุ่นลอย
เออใช่โทรศัพท์
เปิดสองหลังเลยปะล่ะ หลังแรกอยู่กันครบ
เปิดไฟให้
แล้วก็เอาได้ออก อีกหลังนึงอยู่คนเดียว
บ่ไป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 
ตะโกนให้แจ้งเลย
ไอ้หลังอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่เจอ
กูว่าไอ้หลังอยู่คนเดียวอะรอด
ไม่เจอ เจอไอ้หลัง
แหม ขนาดอยู่พร้อมกันครบหน้าครบตายังเจอ
โอ้พี่น้องเมนูนี่ก็เอ็มหลายพี่น้อง
อุ้ย
คันพี่น้องบ่เคยลองกันลองไอ้ลองเอาไปเฮ็ดเรื่องพี่น้องเด้อเมนูนี่ผมว่าแซ่บผ่าน
อีหลี
เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้
มันงงงง
ผมว่ากินง่ายอยู่นะ
กินง่าย
อืมกินง่ายอยู่
อร่อยด้วย
เออคันไผบ่มักกินอ่ากินต้ม
มาเอาสายสิญจน์มาลูก
ก็ลองย่าง
อ่าลองย่างฉีกแล้วก็เอามา
ย่างย่างฟืนหอมๆอ่ะแล้วก็ลองฉีกแล้วก็ยำดู ผมว่ากินง่ายกว่ากว่ากว่าตอนต้ม
อืม
เพราะบางทีต้มอ่ะคนเขาไม่ชอบแบบลื่นๆเนี่ย
แมน
มันจะหยีๆ
คนสิวมาแบบแยะๆแน่
อ่า อันนี้มันไม่แย่เลยนะ อันนี้เหมือนกินแบบเหมือนกินปลาย่างอ่ะฉีกแล้วยำ
ถูกต้อง
รสชาติดี
วันนี้หอมกินฟืนไฟอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืมไปกินง่าย
หอมอร่อย
พี่น้องไป
โอ้ยุงเยอะหลาย
หมดแล้วพี่น้องแอมหลายยุ่งกับหลายพ่อพี่น้องไป
ไป
ก่อนจากกันมีอย่างไรพี่น้องฝากไปที่เก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆด้วยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครั
บมักโบ
บ
โคตรมักเอ้
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ made in India เหรอ?